อ่ะผมทำให้ดูก่อนกับโอ้
ครับ
โอ้ผมก็ไม่ต้องไกลขนาดนั้น
อ่าโอเค
<laughs>
เลยนี่
ไม่
ได้อยู่
ไม่ง่าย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  อ่ะแล้ว
เลยครับพี่โอครับ
ถามนิดนึงครับพี่โอครับอ่าวันนี้เราเอาหนังมาฉายเราแบบว่า อยากจะส่งต่อและอยากจะบอกอะไรกับนักศึกษาหรือว่าคนทั่วๆไปที่มางานเกษตรแฟร์บ้างครับ
อ่าค่ะก็เป็นเกษตรแฟร์ที่ ครั้งแรกในรอบ สองสาม ปีที่ไม่ได้จัดมาค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอีเวนต์ใหญ่ที่อยากจะให้คนได้มาดูหนังจอใหญ่ด้วยกัน ก็เป็นครั้งแรกที่สหมงคลฟิล์มเอาหนังในตำนานหลาย ๆ เรื่องมารวมกันแล้วครั้งนี้ก็จัด เก้า คืน เก้า เรื่องต่อกัน
ครับผม
ค่ะก็อยากให้ทุกคนได้มา enjoy การดูหนังด้วยกันพาเพื่อนพาแฟนพาครอบครัวมานั่งดู แบบไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็สนุกไปด้วยกัน
วันนี้หน่อยเนอะหนังกลางแปลงเป็นไงบ้างสำหรับทั้งคู่ที่ได้มาเปิดเลยเนาะ
ก็รู้สึกประทับใจมากครับ เพราะว่าได้มากับเสือใบด้วยครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นการฉายหนังกลางแปลงนะครับของสหมงคลฟิล์มนะครับ ก็เรียกว่าหาดูได้ยากครับหนังกลางแปลงเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วครับ แล้วก็เอ่อจะเอาแต่หนังแบบอย่างวันนี้ก็จะฉายขุนพันธ์หนึ่งครับ ก็จะมีสิ่งเล็ก ๆ มีหลายเรื่องครับ ก็ฝากแฟนๆหรือว่าใครที่มาเที่ยวงานเกษตรแฟร์ห้ามพลาดเลยครับ
อ่าเสือใบแล้วคะว่าไง
สุดยอดเลยครับ ก็คล้ายๆโอ้เลยนะครับ ผมไม่ได้มาเนี่ยใครมานอกจากดูหนังกลางแปลงแล้วผมเชื่อว่าพุงคุณจะกางไปด้วยนะครับผมเพราะว่า
มีแต่อาหารอร่อย
อาหารอร่อยมากครับ แล้วก็ผู้คนก็น่ารักครับ คือเราไม่ได้เจอกันมาหลายปีแล้วนะ งาน outdoor กลางแจ้งที่ ที่มันจัดแล้วมีคนเยอะๆ เพราะเราเจอโควิดมาวันนี้ก็กลับมา แล้วก็มีหนังฟรีให้ดูอีกเป็นหนังคุณภาพทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ครับ
จากสหมงคลฟิล์มเขาฝากด้วยนะครับ
ค่ะ หนังกลางแปลงแบบนี้มันย้อนบรรยากาศเก่าๆหรือว่าอย่างบางคนน่ะเขาไม่เคยดูเลยได้เด็กวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเกิดไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยอะไรได้บ้างหรือว่ามันช่วยกระตุ้นในเรื่องของวงการหนังได้ด้วยไหม
ครับ แน่นอนครับผมว่ายังไงก็ช่วยกระตุ้นในเรื่องของคนดูหนังนะครับ แล้วก็ทำให้คนคนไทยหันมาดูหนังไทยกันเยอะๆครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ก็ใกล้ที่ขุนพันธ์จะฉายแล้วด้วยครับ ก็เป็นการบิ้วไปในตัวครับ ให้ให้แบบน้องๆวัยรุ่นได้มาดูหนังไทยในใน feel แบบที่เป็นหนังกลางแปลงด้วย มันก็หาดูได้ยากครับ ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการดูหนังด้วยแบบดูแบบกลางแปลงแบบนี้
ค่ะอันนี้คือเสือสองตัวมาอยู่ด้วยกันหน้าจอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อยู่อยู่ด้วยกันสักพักนะฮะในเซต
อ่าค่ะค่ะถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าส่งเสริมเนาะ
ครับ
เออ
ก็น่าส่งเสริมครับพี่ฝากฝากประชาสัมพันธ์แล้วก็ฝากเชิญชวนนะครับใครอยากมาดูหนังกลางแปลงได้อารมณ์แบบสมัยก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็มาดูได้เลยครับที่งานเกษตรแฟร์นะครับ ที่บูธของสหมงคลฟิล์มโซนเคจ้ะเจอกันได้เลย
เออ
ตอนนี้ฝุ่นเยอะก็ใส่หน้ากากกันมาครับ
เออใช่เรื่องเนี้ยก็สำคัญเหมือนกันนะเพราะว่ามันฉายแบบ
ควรจะใส่หน้ากากกันมาครับแต่ว่าผมกับโอ้ต้องทำงานก็เลยพีชีพนิดนึง
กลาง อืม
แล้วก็เดี๋ยวกลับไปใส่ครับ
แล้วมีกังวลอะไรบ้างไหมแบบต้องทำงานกลางแจ้งแบบนี้ด้วยอะไร
ก็มีนะนิดหน่อย
ครับ แต่ส่วนใหญ่กินครับก็เลยไม่ลืมตรงนั้นไป
เออลืมเพราะว่ามันต้องถอดหน้ากากอยู่แล้วตอนกิน
กินล้างพิษเหรอคะ
กินกินนี่แหละครับที่งานเกษตรเนี่ยครับอาอาหารเขาเยอะ
โอ้โหอร่อยจัด อืม
ค่ะค่ะโอเค ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ